เอ๊ะแปลกๆแล้ว
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
ไปเลยครับ
เปิดเข้ามาเปิดมายัง
เปิดแล้ว
โอเค พี่สาวสีจ๋า
ค่ะ
วันนี้สดร้อนเลยมงลงความรู้สึก
ไงบ้าง
ใช่ความรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าความพยายามทั้งหมดที่ทำมาก็สำเร็จผลแล้ววันนี้ค่ะ รู้สึกดีใจ แล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆทุกคนด้วยที่ได้รับตำแหน่งในวันนี้ค่ะ
อะไรที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้อ่ะ
ความพยายามค่ะ ดินสอสีเชื่ออย่างหนึ่งว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร ซึ่ง คำพูดนี้เป็นเรื่องจริงเสมอค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ละคนละเป็นไงบ้าง
เอาแค่เอา นิ้งก่อน จ้ะความรู้สึกเป็นไงบ้างลูก
ก็ดีใจค่ะลุ้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็ตั้งใจมาเหมือนกัน แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นพอดีสอได้ก็ดีใจกับเพื่อนด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ในกองก็เป็นเหมือนสนิทกันในกองค่ะ ก็เราก็รู้ถึงทัศนคติแล้วก็การวางตัวของเขาค่ะเขาก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เราเลือกว่าถ้าเราอยากจับมือเราอยากจับมือกับดินสอสี เราก็ได้จับมือจริงๆค่ะ ก็ดีใจกับเพื่อนด้วยค่ะ
แคท
ค่ะตัวแคทของแคทเองนะคะแคทรู้สึกว่าวันนี้เราได้ปลดล็อกตัวเองค่ะแล้วก็รู้สึกว่า ทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยมันรู้สึกมันโล่งโล่งใจมากๆเลย แล้วก็ยินดีกับเพื่อนทุกคนด้วย แล้วจะบอกว่า แคทดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นทีมของนางสาวไทยประจำปีนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับเพลงขวัญนะคะเพลงขวัญดีใจมากที่ได้เข้ามา top 5ที่แรกอะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเข้า top 5ด้วยซ้ำก็คือแบบเราแบบคนสวยเยอะมากเวทีปีนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับ TPN หรือว่าได้นามสกุลนางสาวไทยมา ดีใจมากๆค่ะ
ก็สำหรับหนึ่งนะคะหนึ่งรู้สึก จริงๆภูมิใจในตัวเองมากๆที่ตัวเองได้ทลายกำแพงความกล้าของตัวเองความกล้าแสดงออกนะคะเพราะหนึ่งอ่ะส่วนตัวเป็นคนที่ไม่กล้าพูดต่อหน้ากล้องไม่กล้าพูดต่อหน้าคนเยอะๆหนึ่งรู้สึกว่าทำได้ขนาดนี้หนึ่งภูมิใจมากแล้วก็ในวันนี้หนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งในครอบครัวนางสาวไทย 2567 นะคะ ก็รู้สึกยินดีมากๆค่ะ
พี่สอสีหลังจากนี้เราวางแผนกับมงนี้ยังไงบ้างจะทำอะไรต่อจากนี้บ้างคะ
ก็หลังจากนี้ก็จะสานต่อเจตนารมณ์ของตัวเองแล้วก็ขององค์กรด้วยค่ะ ที่ว่า local to global ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะว่า หลังจากนี้องค์กรของเราจะไปในทิศทางไหนค่ะ
สิ่งที่เราอยากทำเลยตั้งแต่วินาทีนี้คืออะไรเอ่ย
แก้บน
แก้บนที่ไหนไปบ้างเยอะหรือเปล่า
บนไว้เยอะพอสมควรเหมือนกัน แต่ไม่บอกแล้วกันนะคะว่าบนที่ไหน เดี๋ยวคนจะไปตามดู
ห่วงซะด้วย
แล้วขออนุญาตถามรอบ5คนตอบคำถาม5คน หลายๆคอมเมนต์หลายๆความคิดเห็นที่ไอ้นี่เข้ามาคือตอบคำถามแบบเครื่องมงกันหมดเลยนาทีนั้นคือแบบยังไงอะครับแบบหลายๆคนก็ช็อกกับ หมายความว่าแบบเชียร์อยู่ก็แบบใจหล่นกันไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับดินสอสีรู้สึกว่า
ความตื่นเต้นเพราะอะไรหรือว่าอะไร
อาจจะเพราะด้วยความตื่นเต้นด้วยค่ะ แต่ละคนก็อาจจะตื่นเต้นเราด้วยเวลากระชั้นชิดเนาะเพราะว่าเราไลฟ์สดผ่านช่องวันแล้วทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็ว แล้วก็ในการเปลี่ยนชุดอะไรใด ๆ มันก็จะตั้งสติไม่ค่อยจะทันกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยทำให้นางงามค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีสติกัน แต่ว่าหลาย ๆ คนก็ตอบออกมาได้ดี ใช่ค่ะ
แต่ว่ารอบ3คนก็เหมือนกับ ไอ้นี่แหละคือกลับไปแบบว่ากลับไปยังไงคะแบบให้มัน
อยากจะมาว่ารอบสามคนนะคะเพลงที่ใส่ในหูฟังอะค่ะสนุกมาก
สนุกมาก
เออใช่ใช่
ช่วยได้ใช่ไหม
ตื่นมาก
อยากจะบอกว่าตอนนี้เพื่อนตอบคำถามอยู่แล้วเราใส่หูฟังใช่ไหมมือหนูอยู่อย่างเงี้ย ฟังไปตามจังหวะเพลงก็คือให้นางงามผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกว่าเป็น
อ๋อ
ไม่ให้เครียดอะค่ะไม่ให้เครียดจนเกินไปไม่ให้กดดันจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
เลยคิดว่าอันนี้มันเลยช่วยเราได้ใช่ไหมคะในเรื่องของแบบ
สำหรับหนู
ความรีแลกซ์
ความรู้แบบ
ไม่ได้ช่วยเพราะว่าหนูตอบคนแรก
ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่
ใช่ค่ะสำหรับหนูไม่ได้ช่วยมากเพราะว่าหนูตอบคนแรกเลยต้องถามความรู้สึกของเพื่อนที่ตอบคนที่สองคนที่สาม
รู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาค่ะเพราะว่าหนึ่งก็คือเราก็ต้องลุ้นคำถามว่าคำถามเราจะถามถึงอะไรสองคือเราต้องฟังเพลงของเราด้วยเพราะเพลงคือมันสวนทางกันเนาะกับบรรยากาศที่อยู่ณตอนนั้น แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ เพลงที่ฟังทำให้เราไม่มีสติค่ะ
ต้องบอก
ส่วนหนึ่งของการตอบคำถามก็คือตื่นเต้นค่ะ แต่ก็พอรอบสามคนก็ดึงสติกันกลับมาค่ะ ก็เริ่มมีสติกันแล้วทุกคน ก็เลยมาสู้กันในรอบสามคนค่ะ ก็เป็นตามคาดค่ะ1 ใน 3แล้วก็ผลก็เป็นตามเป็น1 ใน 2
แต่ก็ตอบได้ดีทำได้ดีทำได้ดีกันทุกคน
ค่ะ
ณตอนนี้อยากขอบคุณใครบ้างไหมคะไล่เรียงเลยจากในสาวสี่คนแรกเลย
สิ่งแรกอยากขอบคุณตัวเองค่ะที่พาตัวเองมาถึงตรงนี้ได้ อยากขอบคุณพ่อแม่อยากขอบคุณทีม อยากขอบคุณองค์กร TPN Global ค่ะที่เลือกดินสอสีมาเพื่อสานต่อเจตนารมณ์แล้วก็พาดินสอสีเด็กคนหนึ่งที่เป็น local จริงๆอะค่ะและดินสอสีเชื่อว่าทีม TPN จะพาเด็ก local คนนี้ไปสู่จุดสูงสุดของ global ได้แน่นอนค่ะอยากขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาให้กำลังใจพวกเราในฮอลล์ด้วยหรือว่าดูจากทางบ้านด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สำหรับนิ้งนะคะก็อยากขอบคุณตัวเองค่ะนิ้ง เป็นเจ้าของสวนสับปะรดค่ะส่วนมากก็จะ control สับปะรดอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็เรียนปริญญาโทไปด้วยค่ะทีนี้เรา ก็ประกวดมาอยู่แล้วค่ะมีประสบการณ์แล้วก็วันนี้มาเป็นเวทีนางสาวไทยค่ะเวทีทรงเกียรติแล้วรู้สึกว่าพร้อมมากจริงๆระวังสับปะรดไว้ที่บ้านแล้วก็มาหยิบส้นสูงใส่ค่ะก็ ขอบคุณคนที่คอยเชียร์ค่ะเกษตรกรที่บ้านที่ฟาร์มของนิ้งค่ะที่ เขาผลักดันให้เรา นำ local อะค่ะมาสู่ global บนเวทีนางสาวไทยค่ะก็แล้วก็ขอบคุณด้อมของนิ้งค่ะมีมาเชียร์เต็มเลยไม่คิดว่าก้าวออกมาแล้วจะมีคนกรี๊ดมีคนแบบ ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อค่ะตลอดเวลาที่นิ้งเก็บตัว พี่ๆให้พื้นที่สื่อกับนิ้งมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนิ้งหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆคนอื่นค่ะขอบคุณมากๆจริงๆการที่ให้พวกหนูอะค่ะมีพื้นที่สื่อบนเพจของพี่ๆอะค่ะ มันเป็นสิ่งมันเป็นกำลังใจเล็กๆเนาะในการประกวดแล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของพวกหนูจริงๆค่ะขอบคุณมากๆเลย
นิ้งพูดหมดแล้วค่ะ แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คืออยากขอบคุณตัวเองค่ะที่ กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาพิสูจน์ตัวเองบนเวทีนางสาวไทยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยแคทได้เข้ารอบ top 10และปีนี้ได้ทำความฝันของตัวเองเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของแคทขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นกำลังใจแคทตลอดนะคะอย่างที่บอกค่ะ เพื่อนๆได้พูดไปแล้วตัวของแคทเองเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับ คอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำทั่วประเทศไทยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วย Local to Global แน่นอน
ค่ะสำหรับเพลงขวัญนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่ให้กำลังใจเพลงขวัญไม่ว่าจะเป็น ชาติพันธุ์ไทยด้วยใช่เพราะว่าเพลงขวัญเป็นคนชาติพันธุ์ไทย มาตั้งแต่เกิดเลยแล้วก็มีความฝันที่อยากจะประกวดนางสาวไทยและวันนี้เพลงก็ทำตามความฝันได้มาเป็น นามสกุลนางสาวไทยจริงๆทุกทีหนูมีแค่ความฝันค่ะและหนูหลุดออกจากที่โซนตัวเองออกมานี่คือความจริงค่ะนี่หนูได้แล้วนะคะนามสกุลนางสาวไทยเพลงขวัญรองอันดับ3นางสาวไทย2500
เออ
ขอบคำถามอีกหนึ่งรอบค่ะ
เออ
ขอบคำถามอีกหนึ่งรอบ
หนูเหลืออะไรหนูตอบอีก
ทางใจเลย
ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆในกองด้วยที่เป็นความสบายใจให้กับหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่หนึ่งไม่เคยสัมผัสถึงแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อเช่นกันค่ะที่ให้พื้นที่พวกเราทุกคนอยู่ในสื่อในทุกช่องทางหนึ่งเชื่อว่าการที่หนึ่งได้เห็นตัวเองในสื่อของเพจพี่ๆอะค่ะมันเป็นแรงเชียร์แรงใจของหนึ่งมากๆแล้วก็ทำให้หนึ่งสามารถฮึดสู้ต่อไปได้แล้วก็อยากจะขอบคุณตัวเองค่ะที่ทลายกำแพงตัวเองมาแล้วก็อยากจะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านด้วยนะคะที่ช่วย support เราทุกๆคนเราสาวงามทั้ง34 จังหวัดตลอดการเข้ากองจนจบงานเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs>